สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีมาแนะนำค่ะ เป็นกีตาร์นะคะ ตัวเล็กมาก นี่นะ เดี๋ยวเทียบให้ดูนะคะ ตัวเล็ก ตัวเล็กจริงๆ ตัวเล็กมากนะคะ เป็นยี่ห้อโจโจ้ค่ะ เดี๋ยวทำเป็นเซตไว้ให้ เหมาะสำหรับใครกีตาร์ตัวนี้นะคะสำหรับคนไม่เคยเล่นเลยก็ได้ที่อยากจะมีกีตาร์ตัวเล็กๆนะคะ ไว้พกพาไปเที่ยว คือมันเหมาะสำหรับการ backpack มาก พกเอาไปเที่ยวไปทะเลไปต่างจังหวัดนะคะ ตัวมันเล็กมากจริงๆ เดี๋ยวจะรีวิวเสียงให้ดูอีกทีนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับเด็กๆเล็กๆนะคะ ที่ผู้ปกครองเริ่มอยากจะให้น้องเล่นกีตาร์นะคะ เพราะว่าถ้าให้เขาใช้ไซส์ใหญ่ธรรมดาเนี่ยมันเขาก็จะจับยากถ้าไซส์ปกตินะ อันนี้ก็เป็นไซส์เล็กเล็กจริงๆ เล็กมาก เล็กกว่า3/4ที่เคยรีวิวอีกนะคะ เล็กสุดยอด แต่เสียงเนี่ยโอเคนะ เสียงใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทำครบเซตมาให้นะคะ ก็มีเจ้ากีตาร์ตัวนี้ แล้วก็มีที่ตั้งสาย เพราะว่ามันจำเป็นต้องมี มีกระเป๋าแถม แล้วก็ฟรีค่าส่งนะคะ ในราคา 1,950 บาท เกือบเกือบ 2,000 แต่ยังไม่ถึงนะ 1,950 เดี๋ยวรีวิวเสียงให้ดู ถึงจะลึกลับซับซ้อน แต่ว่าฉันรู้ว่าจะทำยังไง ก็ต้องหาทาง ไปให้ได้ทุกที เจอเพียงอะไรลางๆ ฉันก็เดาควรจะทำไงดี ต้องมีวิธี ต้องมีทางที่ฉันได้เข้าใจ ใครว่าเก่ง อย่างกับฉันรู้ทุกอย่าง ไม่รู้จริงๆ แค่เพียงเรื่องนี้ ที่เธอทำแปลว่ารักหรือไม่รัก และไม่เคยรู้เลยว่าอะไรเป็นอะไร อย่างกับฉันรักเธอ เป็นอย่างนั้นใช่ไหม แปลกใจตัวเองซะจริงๆ เรื่องแค่นี้ฉันไม่รู้ไม่เข้าใจ ไม่เคยรู้ว่าเธอคิดอะไรทำอะไร ก็มันยากเหลือเกิน ถ้าเป็นเรื่องหัวใจ ให้ฉันรู้อะไรซะมากมาย ยกเว้นเรื่องเธอ โอเค เสียงก็ประมาณนี้นะคะ เสียงค่อนข้างโอเคมากเลยนะ แล้วก็จับนิ่มสบายมือสุดๆ ในราคา 2,000 บาทบอกแล้วครบเซตเลยนะคะ 1,950 4,950 เกือบเกือบ 2,000 นะ 1,950 มีกีตาร์ย้ำอีกที มีที่ตั้งสายนะคะ มี กระเป๋าแถมนะคะ แล้วก็ฟรีค่าส่งด้วยนะ EMS ทั่วประเทศเลยนะจ๊ะ แพ็คอย่างแน่นหนา ใครสนใจนะคะกับช่วงนี้นะ ก็ใกล้เทศกาลสงกรานต์นะคะ อยากจะพกไปเที่ยวมาไหนไปไหนก็ตามสบายเลยนะจ๊ะ